Hai, mưng ua tiao chiu nang cái cho ai hia tì chá muội kia sung ninh ho ua chỉ dùng hia cái chiu mai ta ua cái bộ bọt biểu hiện ua cái chẹ nghiệp ua chỉ cáiแต่ที่ลูกชอบเกียร์สูงcái u mừng lại mừng dịp lại đó นั่งเตะจิ๋วcáiเดี๋ยวกูไม่เกียร์ไม่ไกลจิกจิกจิกนอกูกลัวกลัวอะไรหุ่งเฮียง อาจีก้าถึงเช้านั่งเอ่ยเอ่ยตาเอ่ยเทีย แล้วชอบเกียร์สูงไกลเอ่ยปักนั่งเจียวทวง นั่งโจ้ไก เวย จูโอ้จูเอ่ยหัวฮี นะไม่ก็ตาครับกูเจอแล้วก็แก รับฟังว่าอุจิแกสูงอีมึงไร มึงหนอกูไม่ได้ อาแปะยังไม่ไก ช่วยจะมีไกยี่หนีก็มีไก เท่ากูอยู่ที่เกี่ยวจ้อ บ่อยจ้อนี่ กะตัวยีกูอืมสี อ๋อ ว่าลีแก สอเสียงกันตาแล้วว่ามันสิโอ้บ่มักบ่หักมึงกันนั่งนะโอ้บ่มีปักยี่ อันที่ถ้านั่งแกไหลแกโถเว就少点少点为贴啊，我有这脑子，我就打人贴，这头一句呢，袂叫你，袂叫你ภาษาไทยก็แปลว่าไม่เป็นไร No problem, don't worry, it doesn't matter นี่ภาษาอังกฤษ ตอนนี้บ่อยจ้อนี้เนี่ย มันเป็นคำเต็มค่อนข้างจะเป็นคำสุภาพไป ก็คันออกจากทางการหน่อยก็คือเวลาเขาทำอะไรให้เราเนี่ย หรือ เขาไหว้วานเราเสร็จแล้วเขาก็มาขอบคุณหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือบางทีเขามาทำถูกเราชนถูกเราอย่างเงี้ย ก็เหมือนกับภาษาไทยกับคนฝรั่งนั่นแหละแล้วก็จะบอกไม่เป็นไรนะก็บ่อยเจ้านี้ แต่จริงๆแล้วน่ะคำนี้มันมีคำสั้นอยู่อันหนึ่งที่นิยมใช้คุยกันบ่อยๆ ต้องบอกให้รู้ด้วยเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่เข้าใจเพราะแปะก็เคยมี ผู้หลักผู้ใหญ่สอนสมัยเด็กๆตอนที่เราออกไปทำงานข้างนอกเนี่ยเวลาคือเจียวแค่ห่ออะไรแค่ห่อแล้วกับแค่ออกพวกนาอีตาลิตาไม่ตาบ่อยจอนี้บ่อยจอตาบ่อยชิงบ่อยบ่อยชิงไม่สนิทอ่ะบ่อยชิงอยู่ไม่สนิท ไอ้ก็กาตาลิตาลิตาจอบ่อยบ่อยอยู่ฮะนะถ้าได้ยินคำว่าบ่อยบ่อยนี่ก็คือเป็นคำย่อ คำที่มันค่อนข้างจะพูดแล้วมัน ชินปากแล้วก็เหมือนกับมันนุ่มกว่าคำว่าไม่บ่อยจ้อนี้ไม่เป็นไรมันจะออกทางการไปหน่อยหนึ่ง นะก็ถือว่า ถ้าสมมติว่าเรา เขามาถามทางเราอย่างเงี้ย ไปทางไหนขึ้นจะได้ขึ้นดีก่อไอ้เจนิตาเชียแล้วนังเกตาบอกเรียบร้อยแล้วบอกเส้นทางลึกตะสี่หอเชียจะคือเรียกคือตะหลักปูใช่ไหมสีเหเขาก็ตอบเราแล้วก็บอกจอยเซียไอ้เขาก็มาจะบอกว่าจอยเซียขอบคุณเรา เราก็ตอบไปว่าบอยบอยแค่นั้นพอไม่ต้องบอกว่าบ่อยจอนี้มันคำมันยุ่ฟุ่มเฟือยคือคำฟุ่มเฟือยหน่อย นะก็เหมือนที่จริงมันเป็นคำย่ออันนะจำคำนี้เอาไว้ถ้าเกิดได้ยินเขาบอกว่าบ่อยๆ ก็อย่าแปลกใจก็จะได้รู้ว่าอ๋อมาจากคำว่าไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวมันคุยไปแป๊บเดียวเนี่ยมันเข้าไป3 นาทีกว่าแล้วขอเดี๋ยวเขาอ่านคลิปหนึ่งดีกว่านะเดี๋ยวอีกคำหนึ่งวันนี้ให้คำก็คำว่าสีรอเดี๋ยวนะเดี๋ยวอ่านอีกคลิปหนึ่ง